ดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม่น้องปุณค่ะ ห่างหายกันไปนานเลย มัวแต่ไปทำคลิป ทำกับข้าวค่ะ ไม่ค่อยได้กิน มาค่ะวันนี้มาค่ะ วันนี้อยากมากหิวแห้ง มาเด้อพี่น้องเด้อ ตำสายบัวกุ้งสด มาค่ะทุกคนมากินข้าวกับแม่น้องปุณค่ะ มากินส้มตำค่ะ พูดผิด ไม่ได้กินข้าวกินส้มตำ กินมะระเด้อ มะระขี้นก กุ้งตัวใหญ่ๆ สิบตัวร้อย ซุปน้ำหน่อย แม่น้องปุณตำสามรสนะ เค็ม เปรี้ยว หวาน กินเผ็ดมากไม่ได้ โอ้ย ฝนจะตกอีกแล้วอ่ะ พอมันเหนื่อยมากๆแล้วแบบ มันสั่นนะพี่น้องเป็นไหมอ่ะ มันเหนื่อยก็คือมันหิวอ่ะ หิวมากๆอ่ะ มันจะสั่น ของมาก จะไปซื้อลูกตอ ไม่มี เอาวันนี้มากินก่อน ดูน้ำอ่ะ กินเลิกลักไม่ได้ แคบแคบไม่ได้ ต้องพิถีพิถัน แคบแคบแล้วน้ำมันทิ่มมือ นอนตาเหลือกอยู่เรา พอมันทิ่มมือแล้วมันเป็นหนองดิ อันเนี้ย อุ้ยว่าแล้วลืมอะไร กระเทียมดอง หอม ต้นหอม รอแป๊บ รอกระเทียมดองแป๊บหมดแล้วพี่น้องเหลืออยู่อันเดียว สงสัยน้องไพ่เอาไป ใส่ต้มจืดหมดแล้วเมื่อวาน อร่อย ไว้หลายวันเกิน มันขม ขมหน่อยๆแต่มันก็อร่อยอยู่ สำหรับคนมักสำหรับผู้ชอบ ใครไม่ชอบก็ผ่านเด้อ มา แมลงวัน พอมันได้กลิ่นอาหารทะเลมันก็จะมา อยากยกมากินอย่างเงี้ย กลัวหนามทิ่มปาก แม่น้องปูนเคยโดนปลาหมอ ก้างปลาหมอ ว่าดูแล้วดีแล้วนะแต่ตัวเองเป็นคนสายตายาวไง โดยอายุ แล้วก็ไม่ใส่แว่น กินปุ๊บอืมก้างอย่างเงี้ย ร้องไม่ออก ไปหาหมอ กว่าจะออกให้แหละอืมเจ็บเจ็บมาก ค่าหมอเท่าไหร่พี่น้องรู้ไหม สองพันห้าค่าเอาออกอ่ะ ดีที่มีประกันถ้าไม่มีประกันน่าตาย ฝนจะตกแล้วพี่น้อง แคบแคบฝนตกฝนตก พริกห้าหกเม็ดเองนะ พออิ่มแล้วเริ่มเผ็ด โอเคค่ะ คลิปนี้แม่คุณขอบคุณค่ะ มีคนคิดถึง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์และการกดติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ